ทองคำตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะครับอีกเพียงสัปดาห์เดียวจะจบไตรมาสที่สามอะไรกันเนี่ยมาตั้ง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นใครลงทุนทองคำในแง่ดอลลาร์เนี่ยนะครับ สามเดือนติดๆเนี่ยนะฮะเดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ มีอะไรที่สวยขนาดนี้ในปี สองพันยี่สิบห้า บ้างนะครับท่านผู้ชมครับราคาทองคำในตลาดโลกสัปดาห์ที่ผ่านไปต้องยอมรับกันนะครับว่าในช่วงถ้าไม่นับพฤหัสกับศุกร์เนี่ยนะฮะจันทร์อังคารพุธนี่สวยมากๆราคาดีทั้งนั้นแล้วก็เป็นราคาที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ครั้งใหม่ทุบแล้วทุบเล่านะฮะแต่วันนี้อยากจะสรุปให้ท่านผู้ชมฟังกันนิดหนึ่งนะครับว่าเพียงแค่เกือบจะจบไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบห้า เมื่อเทียบกับเกือบจะจบไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบสี่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าถ้าใครซื้อทองคำตั้งแต่หนึ่งมกราคม สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นมาณขณะนี้เนี่ยนะครับ สิบหกจุดหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์ ในแง่สกุลดอลลาร์สหรัฐส่วนบาทเท่าไหร่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าสัปดาห์นี้เนี่ยนะครับไม่มีทำกำไรแรงๆและยังไล่ราคากันต่อไปเนี่ยนะฮะ เน็ตเน็ตเห็นเห็นเนี่ยก็ไม่ต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสามเดือนแรกของปีนี้หรือว่าไตรมาสที่หนึ่งเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้มันบวก สิบหกเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับผมตีให้เลยว่าสัปดาห์นี้มีการทำกำไรอีกสักรอบหนึ่งหล่นหล่นสักประมาณเอาตีสักวันหนึ่งหรือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นี่นะฮะก็น่าจะได้เห็นประมาณเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆเพราะฉะนั้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการลงทุนในไตรมาสที่หนึ่งกับทองคำในรูปของสกุลดอลลาร์สหรัฐเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องหนึ่งที่มหัศจรรย์สำหรับในปีนี้จริงๆเพราะว่าเดิมทีก็คาดการณ์กันว่าการที่ทองคำเพิ่มขึ้นในปีที่แล้วถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นปีที่ลงทุนดีที่สุดในรอบ สิบสี่ ปีเนี่ยนะครับมันก็ไม่ไม่น่าจะมีราคาทองคำเนี่ยพุ่งเร่งแซงขึ้นมาได้อาจจะหย่อนเพราะว่าฐานมันสูงในปีที่แล้วแต่ท่านผู้ชมคิดดูสิว่าเกือบจะจบสามเดือนแรก มาแล้ว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าขณะที่ตลอดทั้งปีที่แล้ว ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะนั้นถ้าหากว่าแรงส่งอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆแล้วดูจากโอ้โหทั้งปัจจัยสารพัดสารเพตั้งแต่วันที่สองเมษายนเป็นต้นไปแล้วก็ตลอดทั้งปีนี่นะฮะดีไม่ดีเนี่ยการลงทุนปีนี้อาจจะชนะกว่าปีที่แล้วถึง ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าอันนี้ต้องจับสัญญาณแล้วก็ปัจจัยร่วมไปกันร่วมกันไปกับเราด้วยนะครับท่านผู้ชมครับทีนี้พอดูงี้ก็หมายความว่าอะไรครับขณะว่าทองคำปิดตลาดเมื่อวันศุกร์เนี่ยนะฮะลดลงนะสองวันติดกันนะฮะคือย้อนกลับไปวันศุกร์นี่ก็หายไป ยี่สิบสี่ เหรียญสำหรับ gold spot ปิด สามพันสิบสี่ เหรียญสามสิบหก เซนต์ถูกไหมฮะถ้ากับ gold spot เนี่ยหล่นสองวันคือพฤหัสกับศุกร์ตามเวลาในอเมริกาเนี่ยหายไป สามสิบสาม เหรียญก็ตีซะว่า หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนขณะที่ gold future เองเนี่ยนะครับเมื่อวันศุกร์เนี่ยก็ตกตั้ง ยี่สิบสอง เหรียญนะฮะและปิดไปที่ สามพันยี่สิบเอ็ด เหรียญแปดสิบ เซนต์เท่ากับว่าราคาทองคำของ gold future เนี่ยนะฮะหล่นแค่วันเดียวเพราะว่าทราบไหมฮะคือ gold spot เนี่ยในวันพฤหัสกับศุกร์เนี่ยตกสองวันเลยนะฮะแต่ว่า Gold Future เนี่ยวันวันพฤหัสเขาขึ้นกระเตื้องนิดนึงแล้วก็กลายเป็น New High จนได้แต่ปรากฏว่าวันศุกร์เนี่ยเขาเทลงมา ยี่สิบสอง นะครับก็เท่ากับว่าตอนนี้ถ้าดูจากราคาทองคำทั้ง gold spot แล้วก็ gold Future เนี่ยท่านผู้ชมเห็นเลยนะครับว่ายังคงแกร่งอยู่คือมันไม่หลุด สามพันสิบ สามพันสิบ ดอลลาร์สหรัฐในช่วงที่ทำกำไรสองวันติดต่อกันอย่าลืมนะฮะก่อนหน้านั้นนะฮะหกวันติดกันขึ้นไปเท่าไหร่หนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์ก็ขึ้นมาแล้วนะครับทีนี้พอสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างนี้ก็หมายความว่าเอ๊ะ ราคาทองคำตอนนี้ที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับโดยเฉพาะของ Gold Future เนี่ยยังจำกันได้ไหมผมก็จะบอกท่านผู้ชมว่า Gold Future เนี่ยนะฮะในราคาทองคำที่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ของเขาเนี่ยคือ สามพันสี่สิบสาม เหรียญแปดสิบ เซนต์ต่อออนซ์เกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านไปนะฮะ สามพันสี่สิบสาม เหรียญแปดสิบ เซนต์ส่วนทางด้านของ gold spot เนี่ยนะครับก็ถูกเทขายไป สอง วัน แต่ว่าราคาสูงสุดที่เป็นประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับก็คือ สามพันสี่สิบเจ็ด เหรียญแปดสิบ เซนต์นะเกิดขึ้นวันที่ สิบเก้า มีนาคมนะฮะ สามพันสี่สิบเจ็ด แปดสิบ กับเท่าไหร่ สามพันสี่สิบสาม แปดสิบ นะ กลายว่า gold spot เนี่ยสูงกว่า gold future เท่าซ้ำไปนะครับดังนั้นถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะฮะก็เท่ากับว่าการลงทุนทองคำที่จะเห็นแรงส่งต่อไปในปีนี้ ยอมรับนะครับว่ามันก็มีราคามาแรงและเร็วจริงๆนะครับในขณะเดียวกันอาการต่างๆถ้าจะมีการทำกำไรก็เป็นแต่ละรอบๆเกิดขึ้นไปแล้วเห็นไหมฮะเฉลี่ยจะประมาณด้วยครับเฉลี่ยนะฮะเฉลี่ยแล้วจะประมาณ สี่ วันครึ่งทำกำไรรอบหนึ่งรอบหนึ่งรอบหนึ่งนะครับแต่การทำแต่ละรอบก็ดูเหมือนว่านับตั้งแต่ที่เริ่มแตะ สามพัน ดอลลาร์สหรัฐเป็นต้นมาเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มีนาคมจนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเห็นไหมฮะมันไม่หลุด สามพัน เลยต่อให้มีการทำกำไรถึง สองสาม รอบติดต่อกันตั้งแต่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านไปนะครับดังนั้นถ้าเป็นสัญญาณแบบนี้ก็น่าสนใจครับว่าสัปดาห์นี้จะมีปัจจัยอะไรล่ะที่ทำให้ทองคำหวือหวาไม่ไปต่อหรือเปล่านะครับก็ต้องรอดูนะครับวันศุกร์อาจจะมีตัวเลขเด็ดๆเกี่ยวกับเรื่องการจ้างงานออกมาอีกหรือไม่อันนี้น่าตามกันต่อนะเพราะฉะนั้นตอนนี้มาถึงขณะนี้โอกาสที่ทองคำจะทำผลตอบแทนได้สูงเกินกว่าปีที่แล้ว ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ณ ขณะนี้เนี่ยนะครับยังบอกได้ยากแต่โอกาสมันเป็นฐานสูงพอสมควรเฉพาะในไตรมาสที่หนึ่งแล้วนะฮะแม่เดือนละ ห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นเห็นในรูปของทองคำ ยู เอส ดอลลาร์ใครเข้าช้าเสียใจจริงๆแต่ถ้าใครเข้าเร็วก็ถูกใจโดนใจไปแต่ถ้าหากว่าใครยังไม่เข้าแล้วแล้วก็ ต้องตับจับสัญญาณกันดีๆนะครับว่าไตรมาสที่สองต่อไปเนี่ยนะฮะทองคำจะไปยังไงกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับอาจตั้งคำถามไปเมื่อสักครู่แล้วนะฮะเริ่มต้นกับงานมอเตอร์โชว์ในสัปดาห์นี้ของเมืองไทยก็เป็นงานแบบว่าแสดงพวกยนตรกรรมยานยนต์ตั้งแต่ต้นปีกันเลยนะครับมันถามท่านผู้ชมนะฮะไม่ใช่แค่เฉพาะในงานนี้นะครับถามท่านผู้ชมว่าท่านผู้ชมจะซื้อรถคันใหม่ป้ายแดงในปีนี้เนี่ยนะฮะซื้อหรือไม่ซื้อ นะครับจะรถประเภทไหนจะเป็นน้ำมันหรือ อี วี อะไรก็แล้วแต่นะครับเราไม่แตกรายละเอียดเอาเป็นว่าซื้อหรือไม่ซื้อครับรถใหม่ป้ายแดงสำหรับในปีนี้ถ้าใครซื้อพิมพ์ซื้อนะฮะถ้าใครไม่ซื้อพิมพ์ไม่ซื้อแล้วส่งมาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ